อย่างยิ่ง ถ้าหากพวกเราพูดถึงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ซึ่งรัฐบาลกำลังขับเคลื่อนอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ก็จะเห็นภาพว่า ถ้าเราเอาเทคโนโลยี เอาวิศวกรรม เอางานนวัตกรรมเข้ามาใช้กับซอฟต์พาวเวอร์ประเทศเราก็จะเป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพของจังหวัดสุรินทร์นั้นเนี่ยพวกเราทราบดีว่า ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ใน 5 ด้าน ไม่ว่าจะเป็น Fighting Food Festival Film นะครับ รวมทั้งงานแฟร์รวมอื่นๆด้วยเนี่ยภาพของจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นภาพที่ติดตาติดใจของคนทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าเราเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งเหล่านี้เข้ามาด้วย ก็จะเป็นการติดปีกให้กับประชาชนชุมชนท้องถิ่น ในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนนะครับ ในขณะเดียวกันนักวิชาการที่มีโอกาสได้มาพบปะแลกเปลี่ยนกัน ก็จะเกิดประโยชน์ในการแลกเปลี่ยนในสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ สุรินทร์เราตามคอนเซปต์ของการจัดงานในครั้งนี้สุรินทร์เป็นถิ่นช้างใหญ่ แต่เรามีอาหารที่สมบูรณ์แบบโดยเฉพาะอย่างยิ่ง food เรามีข้าวนะครับ ถ้าเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมใส่เข้าไป ข้าวของเราจะเป็นข้าวที่เพิ่มมูลค่าได้นะครับ เรามีแฟชั่นผ้าไหมที่สมบูรณ์แบบมากของจังหวัดสุรินทร์ถ้าเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆใส่เข้าไป ก็จะทำให้สร้างมูลค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมัดการย้อมการทอนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าการประชุมในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเกิดประโยชน์อย่างยิ่งกับนักศึกษานักวิชาการรวมทั้งผู้ประกอบการที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็ภาพวันนี้แล้วก็ภาพวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญอย่างที่ผมนำเรียนนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรครับกับผมขอขอบคุณเครือข่ายทุกๆ เครือข่ายที่มาร่วมทำกิจกรรมกันในครั้งนี้การประชุมวิชาการในครั้งนี้นะครับในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายจากมาตรวิทยา เครือข่ายของนายกสมาคม ECTI Card ประเทศไทยนะครับรวมทั้งสถาบันเครือข่ายทุกๆ สถาบันทั้ง 35 สถาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยในทุกภาคส่วนที่มาร่วมกิจกรรมในคราวนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาสมควรครับกับผมขอเปิดกิจกรรมโครงการ ECTI Card 2024 ครั้งที่ 16 ณ บัดนี้ครับขอกราบขอบคุณครับ
ค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิคม ลนขุนทด คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ กล่าวเปิดงานในนามประธานคณะกรรมการจัดงาน เป็นท่านที่สองขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียน ท่านอธิการบดีครับ ท่านผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยา แล้วก็ท่านนายกสมาคม ECI Card ครับ รวมทั้งที่สำคัญคือท่านกรรมการสภาและผู้ทรงวุฒิทุกท่านครับ และเหนือกว่านั้นก็คือท่านสสครับ ท่านสสนี่ต้องกล่าวไม่กล่าวไม่ได้เลยครับ ท่านเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยครับ แล้วท่านมีคุณูปการให้กับมหาวิทยาลัยอย่างมากครับ และวันนี้ท่านก็เสียสละเวลาอย่างมากครับ จริงๆมีงาน3งานติดกันด้วย วันนี้งาน3งาน แต่ท่านก็สละเวลา ผมก็เลยว่าวันนี้ยังไงก็ต้องรบกวนท่านสสด้วยครับ เพื่อจะให้แนวคิดในเรื่องของการพัฒนาของจังหวัด รวมทั้งทิศทางที่จะพัฒนาจังหวัดให้ก้าวหน้า ผมก็เชื่อว่า ECI Card รวมทั้งกลุ่มของเรา ก็อยากจะฟังท่านเหมือนกันว่าเราจะพัฒนาสุรินทร์ไปอย่างไร วันนี้เดี๋ยวท่านคงได้มา พูดคุยให้ฟังนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ รวมทั้งวันนี้ก็ลืมไป มีคณบดี ถือว่าอาจจะเป็นการประชุมสภาคณบดีไปในตัวด้วยครับ วันนี้มีคณบดีทั้ง5ท่านครับ วันนี้มาถึงตรงนี้คณบดีมาด้วยครับ มี5ท่านของสภาคณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทั่วประเทศครับ มาที่นี่ถือว่าเป็นการรวมที่ไม่ได้นัดหมายจริงๆ ผมก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าการ ทำกิจกรรมวิชาการครั้งนี้ครับ น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับทุกๆท่าน และเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองท่านก็ได้ความกรุณาเป็นคีย์โน้ตด้วย ผมว่าวันนี้องค์ความรู้น่าจะท่วมครับ ท่วมแต่น้ำคงไม่ท่วม แต่เย็นสบาย ขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านครับ รวมทั้งท่านสส ท่านนายกสภา โอ้ลืมครับก็ลืมครับ ท่านรศ.ดร.วิชัยแหวนเพชร อันนี้ก็ สำคัญเหมือนกันครับท่านเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชครับ ท่านรบกวนยืนให้หน่อยดีไหมครับ นี่ครับท่านนายกสภา อีกท่านหนึ่งครับ ท่านเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย ราชภัฏสุรินทร์ครับ ท่านเป็นอัยการครับ ท่านอัยการครับรบกวนเรียนเชิญด้วยครับ ท่านให้เกียรติครับ ก็ขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมวันนี้น่าจะเกิดประโยชน์ ให้ทุกๆท่านครับ ขออนุญาตขอบคุณครับทุกท่านครับ
ครับในลำดับถัดไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์ดรเดวิดบรรเจิดพงษ์ชัยนะครับนายกสมาคม ECTI Thailand ได้กล่าวเปิดงานเป็นท่านที่3ครับขอกราบเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้เกียรติทุกท่าน ในนามของสมาคม ECTI ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมวิชาการ งานวิจัยและพัฒนาเชิงประยุกต์ครั้งที่ 16 ECTI CARD 2024 ณ โรงแรมทองทาริน จังหวัดสุรินทร์ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมได้เข้าร่วม ECTI Card ในนามของนายกสมาคมนะครับ เราเป็นครั้งแรกที่มาเยี่ยมในจังหวัดสุรินทร์ด้วย ก็ขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็มิตรภาพที่เป็นกัลยาณมิตรนะครับสำหรับการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ECTI Card 2024 เป็นการร่วมมือการจัดประชุมโดยสมาคม ECTI คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์และสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ปณิธานสำหรับการ จัดตั้ง ECTI Card เป็นการประชุมวิชาการระดับชาติที่มุ่งเป้าเผยแพร่ผลงานเชิงประยุกต์ด้านทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ คอมพิวเตอร์ โทรคมนาคม และสารสนเทศ งานวิจัยและพัฒนานั้นประยุกต์ใช้งานเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและชุมชนท้องถิ่น ตรงนี้ก็นับว่าเป็นก้าวสำคัญ เราได้ดำเนินการมาแล้วทั้งหมด 15 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 16 นะครับ ในครั้งแรกจัดณมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสมาคม ECTI และได้หมุนเวียนกิจกรรมในการจัดประชุมตามจังหวัดต่างๆนะครับ โดย พันธมิตรมหาวิทยาลัยและสถาบันต่างๆนะครับในประเทศไทย ล่าสุดก็คือจัดที่ จัด เจ้าภาพในการจัดงานคือมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ จัดที่หัวหิน จังหวัดเพชรบุรีเมื่อปีที่แล้ว สำหรับ ECTI Card ครั้งที่ 16 ปีนี้นะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ได้ตอบรับเป็นเจ้าภาพร่วมกับสมาคม ECTI และสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ภายใต้หัวข้อสุรินทร์ถิ่นช้างเพื่อเผยแพร่ ผลงานวิจัยแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ หัวข้อสุรินทร์ถิ่นช้างไทยเพื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีสู่การสร้างสังคมเป็นสุขนะครับ ในสภาวะแวดล้อมภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยและแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ อีกทั้งต่อยอดความคิดเพื่อสร้างสรรค์ประยุกต์ใช้งานสอดรับกับหัวใจการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน ผมเชื่อว่าการพัฒนาที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับในด้านการศึกษาการวิจัยและพัฒนา ในการประชุมครั้งนี้ก็ได้พบปะกับ ลูกศิษย์นะครับ ได้พบปะกับคณาจารย์ที่ปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บริหารนะครับ เป็นผู้ที่กำลังสร้างทรัพยากรมนุษย์ในการถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับ ความคิดวิจัย แล้วก็ที่สำคัญคือทัศนคติในการที่เราจะเป็นฐานมั่นคงให้กับประเทศชาตินะครับในการสร้าง คนต่อไป นะครับ และผมก็เชื่อว่าทุกท่านในที่นี้มีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้องและเป็นหุ้นส่วนสำคัญสำหรับการพัฒนาประเทศชาติ กับผมในนามของคณะกรรมการการจัดประชุมนะครับก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ขอขอบคุณสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติที่เป็นพันธมิตรสนับสนุนการจัดประชุมอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญขอขอบคุณนะครับผู้แต่งบทความผู้นำเสนอบทความ ผู้อ่านประเมินนะครับขอขอบคุณคณะกรรมการทางเทคนิคและคณะกรรมการขับเคลื่อนนะครับที่นำโดย ท่านคณบดีนะครับ สถาบัน ที่เราได้มาร่วมมือกันในการจัดประชุมครั้งนี้ให้มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของ กระทรวงอวนะครับเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อให้การเผยแพร่ผลงานของเราเป็นที่ยอมรับระดับสากลด้วยแล้วในขณะเดียวกันก็ขอแสดงความยินดีกับบทความนะผู้เขียนบทความที่ได้รับรางวัลนะบทความดีเด่นนะครับก็จะมีการประกาศรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนในการจัดประชุมจากหน่วยงานทั้งภาคเอกชนและภาครัฐรวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ขอให้การประชุมวิชาการ ECTI-CARD 2024 ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้นะครับและขอให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์อย่างสนุกได้มีเวลาพักผ่อนท่องเที่ยวในสถานที่สำคัญ รวมทั้งอาจจะไปเยี่ยมประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับที่จังหวัดกัมพูชาด้วยขอให้การเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเราจะได้พบกับ